หิวโหหิวหาชัดชาจะถึงตึง
ครับสวัสดีแฟนโกเฮียเนี่ยสามสิบปีนะครับแต่ว่าเป็นสามสิบปีที่
โดนหมัดของเพชรวารินเข้าไปนี่หน้าตาแดงครับเอ้าแม่มีเซครับตามเข้าไปครับ
ไม่ต่างกันมากนะครับแต่เรื่องของอายุนี่พอสมควรเลยครับแต่น้ำหนักเท่ากันครับ
ที่จะปล่อยอาวุธจังๆครับ วันนี้เพชรวารินนี่ขนกองเชียร์มาอื้อเลย
ขาครับ อ่ะส่วนซาร่าเองก็อยู่ที่ค่ายมานพยิมนี่ไม่
ว่าโดนศอกแล้วมีแผลแตกหรือเปล่าครับ ตอนนี้ครับเข้าไปแล้วครับลุยไหลครับเพชรวาริน
อ่ะดูครับต่างฝ่ายต่างพยายามจะเดินเข้าหานะครับอ่ะเตะต่อยเตะต่อยครับแม่มีศอกเสริมครับเพชรวารินครับการโดดเสียบเลย
สองนี่รำกันไปชวัดเฉวียนไปมาครับมีทั้งหมัดมีทั้งศอกครับครบครันครับเปรี้ยวหวานมันเค็มคู่นี้ ต้องเปลี่ยนเกมต้องพลิกเกมต้องเปลี่ยนแผนเลยครับต้องเดินลุยแต่ว่าโอ้โหไม่ทันเพชรวารินให้อีกฝ่ายหนึ่งที่เจ็บตัวกันเลยครับ
อืมอ่ะแข้งซ้ายของซาร่าครับต่อยหมัดครับหมัดชุดของเพชรวา
โอ้ย หน้าตาแดงก่ำไปหมดเลยครับโดนหมัดขวาแล้วโอ้โหโดนหมัดชุดครับหนึ่งสองแม่แต่พยายามจะ เดินเข้ามาครับซาร่าโกเฮียเอาแต่ว่าโดนฮุกซ้ายครับ โอ้ช่วงหลังนี่ เริ่มจะมี
ถือว่า ยังไปได้เรื่อยๆครับยังไปได้เรื่อยๆครับนี่ฮะแม่
ซาร่าโกเฮียนี่เอียงไปเอียงมาโดนเลยนะครับหมัดซ้ายเอ้าโอ้โหบวกครับแม่ซาร่าโกเฮียก็มีของดีครับ อ้าวอย่ายุบนะครับ
นี่ครับโอ้โหหมัดแย็บถือว่าเป็นทีเด็ดเลยนะครับกระแทกแย็บแต่ละ
จังหวะเอาสวยครับหมัดนี้หนึ่งสอง แม่ยังยิ้มสู้ครับยังยิ้มได้ครับเกี่ยวในได้ตีโอ้โหดูครับสองเข่ากระทุ้งเข้าไป โอ้ยต่างคนต่างเตะต่างคนต่างต่อยครับอายุครับแม่หมัดแย็บคนละหมัดครับโดนนะครับหนึ่งสองเอ้าซาร่าก็พยายามจะเอาคืน
ไฮไลท์สวยๆครับช็อตมันๆครับ
นี่ครับแม่ต่างคนต่างอ่อนนะครับอาวุธนี่เกี่ยวในครับตีเข้าไปครับสองเข่า สามเข่าครับ มียืนนิ่งเหมือนกันแต่มาแก้ได้นี่ครับหมัดแม่นจริงๆครับเพชรวารินครับ ไม่ว่าจะเป็นหมัดหน้า
เพชรวารินแฟร์เท็กซ์ ยินดีด้วยนะครับกับนักชกจากชลบุรีประเทศไทยครับ